โอ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
บีม
ไหนแม่มันนะ
บีม
มาเขาบอกให้จับได้
แม่มันคือในกรงนั้นใช่ไหม
ตัวนู้นครับ ข้างในครับ
ทำไมกรงใหญ่อย่างนี้
อ่ะมัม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 
อืมป้อนจนกว่ามันเริ่มกินเป็นนะครับ ตอนนี้มันยังกินเองไม่เป็น
เป็นกรงอนุบาล
อันนี้กรงผู้ใหญ่
ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยเพราะไม่มีคนช่วยเลี้ยง อุ้ย
อุ้ย นมหกคอนว
Sun conure
ซันคอนัว
ครับ
อันนี้นกแก้ว
ข้างในจะเป็นมาคอ
นกแก้ว
สีฟ้าจะเป็นมาคอนะคะ แต่ sun conure นี่คือออกลูกดกมากเลยนะ
เฮ้ยอยู่หมดทำไมแผ่นดินไหวเลยนก โอ้โห โอ้โห น้ำลายไหลด้วย
ไม่ใช่น้ำลายไหล
นมหก
บีม
ฮัลโหล
โอ้
โอ้
อุ้ย
โอ้โห
ฮัลโหลอุ้ยหก
ไม่เป็นเลยมืดนะครับ
แต่เราถึงได้มันพี่ถึงได้
อืม
ดุได้ดุได้
อืม
มันยังเป็นเด็ก มันยังไม่รู้เรื่อง
กิน
นี่จะกินช้อนแล้วอ่ะพอเข้าบ้านโอ้โอ้นี่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
จะมาไหม กินแล้ว
เข้าบ้านแล้วนกเข้าบ้านแล้ว
ฟีดวันละกี่ครั้งพี่
อยากได้นกสักตัว
อิ่มแล้ว
ปั๊ม
หนึ่ง
อิ่มแล้ว
อยากได้นกอ่ะ
อยากได้นก
ฟีดวันละกี่ครั้งคะให้อาหารวันละกี่ครั้ง
ซื้อนกมากี่ตัว
สี่มื้อครับ เช้าเที่ยงเย็นดึก
เอาเช้าเที่ยงเย็นดึก
แต่ถ้าตอนที่เพิ่งเกิดไม่มีขนอ่ะสามชั่วโมง
อืม
ทุกสามชั่วโมงเหมือนเด็กเลย
นกแก้ว
นั่นมากนางบ้า
เฮ้ยก๊อฟทำไมเธอนั่งกุมขมับอย่างนั้นอย่าแต่ไม่นานนี้นะ
เมื่อกี้บีมขนาดกรงนกด้วย
ไม่ทำแบบนั้นนะคะ
แต่อยากได้
แล้วหนูจะอยู่ยังไง